มองคนมองที่ไหน มองคนที่ ทำที่มี มองความดีที่อยู่ในตัวคน หลายๆคนนั้น มองความสามารถ สิ่งต่างๆของคนเหล่านั้น บางครั้งบางคราว ความเชี่ยวชาญความชำนิชำนาญของแต่ละคนนั้น มีไม่เท่ากัน ซึ่งการมองคนต้องมองที่คุณธรรม มองด้วยความเมตตา ทำจิตใจที่สบายๆ ความรู้ที่ว่ารู้นั้นน่ะจริงๆนะมันเป็นความรู้จำ แต่ความรู้ที่เกิดจากคุณธรรมนะ มันเป็นความรู้ที่เกิดจาก จิตวิญญาณ ซึ่งมันลึก มากไปกว่านั้นอีกขั้นหนึ่ง หลายๆท่านนั้น ติดเฉพาะสมมติสัจจะ ติด เฉพาะ ที่เขาสมมติ ให้เป็นสัญญาอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งการที่คนเราติดสมมติสัจจะ ก็ไม่เข้าถึงปรมัตถสัจจะได้ เพราะมันติดอยู่ หลายๆท่านหลายๆคราวนั้นนะ มอง คนแล้วต้องมองให้ขาด มอง จิตเจตสิกรูปนิพพานต้องมอง ด้านปรมัตถ์ จิตเขาเป็นยังไง เขามีอาการของจิตเป็นยังไง เขามีรูปลักษณะ เป็น วิสุทธิธาตุ หรือยัง และทำนิพพานให้แจ้ง ได้หรือไม่ ตรงนี้จะพูดกัน เมื่อพิจารณาแล้วถ่ายทอดแล้วก็จะเห็นว่าสิ่งที่พูดนั้น มันเป็นความคิดอยู่แค่ การนึกอยู่ที่อารมณ์ หรือว่าอยู่ที่อาการรับรู้ มันแค่นั้น ถ้าเกิดว่าอยู่แค่นั้นแสดงว่าจิตเขายังไม่อิสระ จิตยังไม่เข้าถึง แก่นแท้ ของพระศาสนาที่แท้จริง หลายๆท่านนั้น แม้แต่ ดำรงชีวิต ในสถานะต่างๆก็ตาม ก็ต้องมองสิ่งที่ มีอยู่เป็นอยู่เนี่ย ในด้าน ธรรมที่มนุษย์มี ในด้านธรรมที่มนุษย์ เป็นเนี่ยเขายังมี วาจาที่ เบียดเบียนคนไหม เขายังมี ทางกายที่ไปเบียดเบียนกันหรือเปล่า เขายังมีการเอาของคนอื่นมาเป็นของตนไหม เขายังมีความยินดีใน ของรักของตัวเองเท่านั้นใช่ไหม หรือเขามีสติ ที่จะเว้นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆ ตรงนี้ก็มาควรพินิจพิจารณาว่า มองคนมองที่ไหน มองที่จิตใจ มองที่คุณธรรม มองสิ่งนี้แหละ คือ จะทำให้เรานั้นเข้าใจทั้งสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะได้อย่างแท้จริง